สวัสดีครับ ผมพิสิทธิ์ กิรติการกุลกับรายการคดีเด็ด เสาร์นี้มีคดีอะไรบ้าง ไปชมตัวอย่างกันก่อนครับ อยู่ต่อเถอะคุณตำรวจ งานนี้ไม่มีอะไรจะเสีย นอกจากเสียหน้า แค่นั้น เพื่อนแบบนี้มีไปสองไพเบี้ย เกลียดเสียตำลึงทอง จริงๆเลยเนี่ย เรื่องนี้วิธีคิดถือว่าฉลาด แต่วิธีทำขาดเขา เข้าข่ายโง่งี่เง่าเลยแหละ คุณตำรวจเรื่องนี้ยุติเถอะสืบไปได้คนผิด ตอนทำแผนจะเดือดร้อนลูกตาอีกรอบไหมล่ะ ประกาศเลยว่างานนี้ไม่มีคนตาย ถือว่าเป็นปาฏิหาริย์อย่างยิ่ง จริงๆนะ คนอื่นเขาหล่อทะลุแป้ง แต่พี่ตำรวจเนี่ยถือว่าลอดทะลุกระจกได้ไหม ขับรถยังเหินขนาดนี้ ไปขับเครื่องบินดีกว่าไหม จะได้เหินนานหน่อย น้องชายมีแววเป็นจอมยุทธนะ จอมยุทธกะละมังบิน แหมเท่ เรื่องนี้ต้องบอกเลยว่าเฮียที่ว่าแน่ยังแพ้พี่เหลือม เสียฟอร์มเฮียเลยนะเนี่ย งานนี้พูดได้คำเดียว ยาว ติดคุกยาวๆไป ถือเป็นมิติใหม่ของการรักษา ถ้าหายครบขายดีแน่นอน ดีนะที่ตอนนี้เป็นคนเจ็บ ถ้ายังไม่มีใครมา ผมต้องเป็นหมอด้วยอีกตำแหน่งแล้วน้อง รู้แล้วแหละว่า แมวโดนทับไม่เป็นไร แต่เจ๊จะโดนฟ้องข้อหา ให้การไม่ตลอดรอดฝั่งเนี่ย ยุ่งนะ ถือว่าเป็นการสั่งลาอาชีพวิน ที่ระทึกขวัญสั่นประสาทดีนะเนี่ย คุณฝรั่งจำไว้มาอยู่เมืองไทย อย่าเล่นกับไฟ มันร้อน เห็นไหม เอกกับเอกกลายเป็นโทเลย โทตามคนมาช่วยเนี่ย เลยได้เป็นฮีโร่ของสาวๆเลย พี่มือปราบจิ้งจก เท่ไปเลย ลุงเอาโทรศัพท์ไปแล้ว อย่าลืมไลฟ์สดเรียกยอดวิวให้แม่ค้าด้วยนะ ยอดไลค์น่าจะถล่มทลาย คุณเจ้าหน้าที่เก่งจริงๆ ยกนิ้วให้เลย เป็นไงล่ะพอรู้ตัวว่าใหญ่ เลยไม่มีใครยอมใคร ติดจกสายใหญ่ เละทั้งใหญ่ๆนั่นแหละ